สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่าความแตกต่างระหว่างบริบาลที่ไทย vs ที่ญี่ปุ่นนะคะ ฉบับทำงานมาประมาณครึ่งปีค่ะ EP นี้นะคะจะเกี่ยวกับการอาบน้ำนะคะสำหรับการอาบน้ำที่ไทยนะคะ ที่เราไปฝึกงานนะคะ ก็จะเป็นการอาบน้ำแบบ bed bath นะคะ ก็คือการอาบน้ำบนเตียง แล้วก็จะเป็นการอาบน้ำแบบที่พาผู้สูงอายุนั่งรถเข็น หรือว่าเดินด้วยไม้สี่ขาไปอาบน้ำในห้องน้ำนะคะแล้วก็จะเป็นการอาบน้ำในตอนเช้าในทุกวันนะคะ เริ่มประมาณตั้งแต่ตี 5:30จนถึงเสร็จประมาณก่อนทานข้าวเช้านะคะ ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นนะคะ เราก็จะเรียกว่าเป็นโอฟุโรนะคะโอฟุโรก็คือการเข้าไปในห้องอาบน้ำแบบ 100%ไม่มีการอาบน้ำบนเตียงเหมือนที่ไทยนะคะ จะทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะคะ ก็คืออิโดไคโจนะคะ ผู้สูงอายุจากเตียงไปที่รถเข็นเรียกว่าคุรุมะอิสุ แล้วนำพายูโดไปห้องอาบน้ำทุกคนนะคะ ยกเว้นในกรณีที่ผู้สูงอายุมีไข้หรืออาการไม่ดี ต้องให้พยาบาลตรวจสอบก่อนนะคะ ว่าสามารถเข้าโอฟุโรได้ไหมนะคะ หรือว่าคนไหนที่มีอาการแย่จริงๆนะคะ เราก็จะมีการเช็ดตัวนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเราจะเรียกว่าเซชิคินะคะ ที่ญี่ปุ่นนะคะก็ไม่ได้อาบน้ำทุกวัน เนื่องจากว่าแบบผู้สูงอายุมีจำนวนมากนะคะ แล้วก็จะมีการกำหนดเป็นแบบข้อตกลงไว้นะคะ ว่า 1 อาทิตย์ก็คือต้องอาบประมาณสัก 2 ครั้งนะคะ มีการจับกลุ่มเป็นสีๆนะคะ ว่าแบบวันนี้อาบสีอะไร แล้วก็ทั้งวันนั้นนะก็จะเป็นสีนั้นสีเดียว แล้วก็ถ้าไม่เสร็จก็จะเป็นวันต่อไป หรือว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เสร็จเร็ว ก็จะเอาสีใหม่มาใส่แทนนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของหัวหน้างานแล้วด้วยนะคะ ว่าแบบจะทำยังไงอะไรยังไงนะคะ ก็ให้หัวหน้าเป็นคนบอก เริ่มอาบประมาณตอน 9 โมงเช้านะคะ ถึง 11 โมง รอบบ่ายก็จะเริ่มประมาณบ่ายโมงครึ่งจนถึง 4 โมงเย็นค่ะ ค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับ EP 1 นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย